สวัสดีครับ พบกับร้าน AJ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 5 นาทีครับ ฝนตกอีกแล้วครับ ฝนตกอีกแล้ว แต่ประสิทธิภาพของแผงเรายังทำงานได้ราบรื่นนะครับ ยังมีการผลิตไฟนะครับ ยังมีการผลิตไฟได้เป็นอย่างดีครับ สังเกตน้ำที่ไหลนะครับ แปลว่ามีไฟส่งไป หาปั๊มนะครับ ปั๊มก็ทำงานนะครับ แผงผลิตไฟได้ในสภาวะแสงอ่อนนั่นเอง นะครับ เนี่ยเรียกว่าไม่มีแดดนะครับ ฝนตกด้วย ยังผลิตไฟนะครับ อันนี้ให้ดูอีก เจ้านะครับ สังเกต ไหลเช่นกันครับ ไหลเช่นกัน แต่ว่า ก็ตามภาพนั่นแหละครับ ก็ตามภาพที่เห็นครับ ไหลก็จริงนะครับ อันนี้คือ ร้านข้างเคียง ซึ่งเขาอาจจะใช้แผง คนละชนิดกับผมใช้นะครับ นะครับ ไหลเหมือนกันนะครับ ไหลเหมือนกัน แต่ดูของเราครับ นี่ครับ แบบนี้ นะครับ เป็นแผง JinKo 405 วัตต์ต่อแผงนะครับ ให้ไฟออกที่ 42 โวลล์ต่อแผง นะครับ นี่ครับ ประสิทธิภาพของแผง แท้ แบบ mono Half Cut-Cell มันก็สามารถผลิตไฟได้ ในสภาวะแสงอ่อนอย่างนี้แหละครับ ให้เห็นข้อแตกต่างกันนะครับ ไม่ได้ทั้งนี้ก็ไม่ได้โจมตีร้าน ของใครนะครับ เราไม่ได้แข่งกับใครนะครับ แต่เพียงแต่เปรียบเทียบให้เห็นเท่านั้นเองนะครับว่า ในสภาวะเดียวกันเวลาเดียวกัน การผลิตไฟต่างกันนะครับ ไม่โดนแดดเช่นกันครับ ของเขาก็ไม่มีแดด แต่ที่เห็นก็คือไหลแสดงว่าไม่ได้ปิดปั๊มแน่นอน ก็ยังเปิดอยู่ แต่ไฟที่ส่งไปมันอาจจะน้อยครับ แต่เนี่ยครับ ชัดๆอีกที่นะครับ โอเคครับผม